ชัยธวัชเผยมติเอกฉันท์ก้าวไกลไม่ยกมือโหวตนายกเพื่อไทย ชัยธวัช ตุลาธน มติเอกฉันท์ก้าวไกลไม่ยกมือโหวตนายกพรรคเพื่อไทย พร้อมเผย สาม เหตุผล วันที่ สิบห้า สิงหาคม นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน หลังจากประชุมสสเสร็จสิ้น ถึงผลการลงมติโหวตเลือกนายกของพรรคก้าวไกล โดยนายชัยธวัชระบุว่ามติของสสของพรรคเป็นเอกฉันท์ในการไม่ยกมือโหวตให้กับแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยด้วย สาม เหตุผลดังนี้ หนึ่ง การจัดตั้งรัฐบาลขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนผ่านการเลือกตั้ง สอง การให้ก้าวไกลโหวตเลือกนายกไม่ใช่การปิดสวิตช์สวแต่เป็นการทำเจตนารมณ์ของสวในการปิดสวิตช์ก้าวไกล สาม เป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่เกรงใจทุกฝ่ายยกเว้นประชาชน ทั้งนี้นายชัยธวัชระบุว่ายังตอบไม่ได้ว่าจะไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงจะหารือกันอีกครั้งแต่ยืนยันว่าไม่ยกมือเห็นชอบให้อย่างแน่นอนทั้งนี้พรรคก้าวไกลยืนยันอีกครั้งว่าการไม่โหวตให้แคนดิเดตนายกผสมข้ามขั้วนั้นเราไม่ได้พิจารณาบนพื้นฐานของคุณสมบัติของตัวแทนแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนทางการเมืองและคำสัญญาที่พรรคก้าวไกลได้ให้ไว้กับประชาชนก็คือมีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถตบัดสัตย์ต่อประชาชนได้